ไม่นะพี่ก๊อต
ฮะ ป๊าไปแล้วงั้นเดี๋ยวหนูลงแล้วชุบหมอเลยนะคะ
เฮ้ย ตุยคนไม่ได้ตุยกลัวตุย
ป๊าสลับไปพร้อมเลย
ไหนครับ
อันเนี้ย
ดูลากกัน
ไปไหนนะ
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
ไปทำอะไรหลังโรงพยาบาลกับโซเฟีย
มีกลิ่นนะ
ไปไหนอะ
ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ป๊าไปไหนอ่ะ
แล้วจะกลับ
พี่
มันก็คือไม่มีใครเฝ้าห้องเลยเหรอ
อยู่ไหนอะ
ผมกินโจ๊กอยู่ครับ
แต่เองอยู่ไหนเองอยู่ไหน
ตกเขาแล้วค่ะ
หนูมีข่าวดีจะบอก ป๊าไปแล้ว
ป๊าไปแล้วเคสส่งมาฟ้าใสอ่ะ
ป๊าไปแล้ว หนูชุบเลยได้ไหมอ่ะ
ฟ้าใส
ฮัลโหลได้ยินไหม
น้องไม่ได้เอารถหมอไปเปล่า
มาลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
ได้ยินไหมฮัลโหล
อยู่นี่
ฮัลโหล
อ้าวเหรอ
หนูชุบเลยได้ไหมป๊าหนูตาย
ตกไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้
เห็นว่า
ไม่หมายถึงเอาไปโรงพยาบาลนาย
เห็นว่าสไลด์ตกเข่าไปเลย
เอากลับโรงพยาบาล
ไม่แต่เราไม่ได้
ล่างไป
งั้นหมอที่โรงพยาบาลมารับเลยก็ได้
ต้องให้คนอื่นเป็นรับต้องให้คนอื่นเป็นรับเดี๋ยวพี่เวทรู้โดนนะโดนเลยนะถ้าพี่เวทรู้อ่ะ
แล้วพี่กรณ์อ่ะ
โอเคก็ดีแล้วไง1,000ไง
โมจิเดี๋ยวพิมพ์รับให้ผมหน่อยครับ
หายสาบสูญไปแล้ว
ก็ไปรับเลย
แล้วพี่ให้ mini heart ใครอ่ะ ให้ป๊าเหรอ
<laughs> ไว้อะไรป๊า เขาพูดว่าไงนะก่อนที่เขาจะเดินเข่าลงไปอ่ะ
เดี๋ยวจะสละรถก่อนอะไร ทำยังไงให้รถไหลนะแล้วก็บื้น
แล้วก็กระโดดลงแล้วก็ไปเลย จริงๆหนูเห็นภาพพี่กรณ์แบบกระโดดลงรถอะแล้วไปกับเขาแล้วอะ
เกลียดท่าพี่ว่ะ
อย่าแจกพร้อมเพื่อครับ
คุณนะอย่าแจกคำเพื่อ
ขอบคุณครับ
พี่สิทธิ์
แม่ก็สลบพ่อก็สลบ
น้อง โรงพยาบาลแล้ว
ดิง
โรงพยาบาลแล้ว
ผมบอกให้น้องไม่หา
แต่มีรถที่เราอยู่บนเขาไม่ใช่หรอ
น้องบอกรอมึงอยู่
เออใช่มีรถพูดอยู่
ลองพูดเงี้ย
ไปไงหมดอ่ะ
โอ้บอกน้องแป๊บนึงขอรับเคสก่อน
ไอเอเจอ่ะไอเอเจไอแก่
ไม่เป็นไร <laughs> น้องเรียกพี่ก็ไหว การเคารพกันไม่ได้อยู่ที่คำพูด
เราทำไงกันดีครับ
ตายคู่เลย
ที่การกระทำและความรู้สึก
พูดมากก็ไม่ได้
เดี๋ยวจอดนิ่งๆแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อืม
มันหนูเป็นหมอที่แบบช่วยป๊าก็ไม่ได้ช่วยม้าก็ไม่ได้
เอานะยืนดู อยู่ห่างๆยังห่วงๆแล้วเรากลับไงหรอ
จะบอกว่าหูหนูรับ
อันนี้คือเรียก
ฮะ
ไอ้ฟ้าใสเรียกหมอมารับแล้วใช่ไหม
หมอเขามากันเอง
เขา <laughs> ป้าโป๊กมาในทีเอสบอกว่าป้าแตกนะ คนเลย ป้าแตกอะลูก
ไม่ขอพูดนะ คือจะบอกว่าไอ้ซอกตรงเนี้ยไอ้ซอกที่ลงไปจากตรงเนี้ย เคยตายแล้วเคยช่วยคนด้วยกว่าจะช่วยได้หลายชั่วโมงเลยนะ จริง
ซอกที่ป้าตกลงไปเหรอ
ไอ้แถวแถวเนี้ยมันจะมีแบบบางคนติดอยู่โขดหินบางคนติดอยู่หน้าผาอย่างเงี้ยมัน
จุดมันยากใช่ไหม
มันยากเพราะว่าเอารถลงไปรถก็ขึ้นมาไม่ได้ไงถ้าจะเอาฮอก็จอดไม่ได้เพราะว่ามันเอียงอ่ะเข้าใจไหม
อืมชิบหายแล้วเอาฮอมา
ไม่รู้ไอ้ซอกที่ป้าอยู่อาจจะได้ก็ได้
บอกให้เขาจอดข้างบนเลยฟ้าใส
ไปจอดข้างบน
เดี๋ยวใบพัดแตกหมดอีก
เลย
หมอตุยอีกไหมเนี่ย
แล้วเอเจขับฮอเอเจขับฮอ
ขอให้ไปดี ระเบิดไปช้า
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ บอกให้เขาเอาศพมาไว้ใกล้ๆหอได้ไหม
ไม่ มันมีศพนึง อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ได้กดเคส ใช่
โอเค เอ้าไม่ได้กดเคสก็รับไม่ได้นะบอกให้เขากดเคสทีนึง
ไม่ อันนี้เขาจะปั๊มAED มันเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาล มากดเคส
คนไหนจะให้เอาไปครับ
มันมีคนนึงครับแต่อยู่กลางเขาไหนไม่รู้อ่ะ
กลางเขานี่ไง
ตรงนู้น
ไม่ใช่เคสนี้ครับ อยู่แถวๆนู่น
910หรือเปล่า
อันนี้หมาคะชุบเลย
ชุบไม่ได้
454
ต้องเอากลับโรงพยาบาล
งั้นก็ลงกลับไปช่วยป๊าก่อน
ต้องเอากลับโรงพยาบาลทั้งคู่เลย
สิ
ใช่เอากลับโรงพยาบาลทั้งคู่
หนูจะดูอยู่ห่างๆแล้วมองหมาไปอย่างสบาย
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลืบเขาหนูก็นึกว่าจะเอารถมา
อยู่ไหนอยู่ไหนลืบเขาไหน
หลืบเขาอะลงไปเลยโดดลงไปเลย
มันมีวิธีอยู่มันมีวิธีฟ้าใสขึ้นมา
ไม่ตั้งใจ
ต้องใช้พลังจิตแล้ว
อุ้มมาเหรอ
ถูก
ไม่ได้อะ
เอาฮอมาทำไมอ่ะ
ได้แล้วครับ
มาทำไมอ่ะ
อยู่ไหน อยู่ตรงไหน
เทาไอเทาอยู่ไหนครับ
กำลังรับเคสอยู่พี่
โอเคครับ
มาทำไมอ่ะหนูขึ้นมาแล้วหนูรู้สึกว่ามันจะตายเยอะ
แป๊บนึงกำลังเครียดอยู่ยาวยังไง
อ่ะข้างด้านตรงนั้น
ไม่ทำไมต้องพูดแรงอ่ะ
แป๊บนะขอใช้สมาธิก่อน
ตรงไหนวะ
อยู่ไหนนะฟ้าใสซ้ายขวา
ตรงหลืบป่ะ
หรือใด
หลืบเขานี่นายที่จะถึงเนี่ยขับไปสิ
ตรงข้างหน้าซ้ายขวาหรือข้างหลัง
หนูจะไม่เห็นศพเหมือนกันหนูแค่ดูตรง GPS ไง
อ๋อดูใน GPS โอเค
เออ
ไหลไปไกลแล้วมั้ง
นี่ไงอยู่นี่ไงเห็นละ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้นะโมจิเดี๋ยวมึงโดดลง
หมอตายอีกหนึ่งแววนะ
หรือฟ้าสายโดดลงใครก็ได้โดดลงกูขับฮอ
โมจิเลยโมจิลงไปเลย
เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยว
โมจิ
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะโมจิอยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฟ้าใสอ่ะ
โอเคฝั่งขวานะ
ไปเลย
กูเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่างงี้ทำงี้ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ไม่ได้เดี๋ยวระเบิด
ไหวนะเชื่อกูไหวดิ ไหวเราระดับหมอ professional แล้ว
ดูเตียดิ
หนูเตรียมกด W
ไหวเชื่อผม
งั้นลงอีกนิดนึงเดี๋ยวหนูลงเลย
แปลกๆนะ
ลงแล้วนะ
อย่า
เพิ่งเดี๋ยวตุ้ยเดี๋ยวตุ้ย
เดี๋ยวเอาขยับไปขวานิดขวานิดขวานิด
โอ้ยหนูก็ไปพัดเอาระเบิด
ปีนขึ้นไหวปะ
มันปีนไม่ได้ดิตรงเนี้ย
ใช้โหมดเอา
โอ้ยมัน
2 3 1 2 3โดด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 เร็ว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  เฮ้ย ใช้ emote headbutt เอา emote ได้ปะ headbutt
ขึ้นไงอ่ะ
ส่งมาเข้าตู้
ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว
สวย จริงๆมึงถลายลงไปให้ตกเขาเลยก็ได้นะดูกูล้างล่าง
สเก็ตบอร์ดได้ไหมมีไหม
อะไรอยู่นั่นแหละเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ไม่ตรงกลางเขากลางเขากลางเขาหน่อย
เฮ้ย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 
ตุยไหมเนี่ยตุยไหมเนี่ยไม่ตุยนะไม่ตุยนะ
ไม่ตุยไม่ตุยเจอกันตรงกลางเขา
ตามนั้นถลายไป
กันเป็นไร
ใช่ปะ
มานี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมอไปแล้ว
อุ้ยไหลแล้วไหลแล้ว
ไปแล้ว
ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
ไปแล้ว
ตุย
งั้นเดี๋ยวหนูลงแล้วชุบหมอเลยละกัน
แล้วไหน เฮ้ย ตุยคนไม่ได้ตุยกลัวตุย ไม่เหลือกูคนเดียว
เป็นไงอยากให้โดดดีนะ เอาไงต่ออ่ะ
นี่ไง เอาขึ้นมา จะบ้าตาย แม่งโดดเลย ขึ้นแม่งโดดเลย
บ้านโทรมา
เอาหายไปไหนแล้ว
ขึ้นได้ปะ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ลงไปไหนอะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอเค
หนูตกใจหนูนึกว่าคอระเบิด
โทมัสอยู่ป่ะโทมัส
อยู่
ผมได้ตังค่ารถคืนปะหนมได้ตังค่ารถคืนปะ
ต้องได้ดิ
ต้องได้ใช่ปะ
ใช่ใช่
อันเฟิร์นก็ต้องได้ไง
หนูขับหนูขับ
สักครู่นะครับต้องหาไอ้นั่น
เขาตีราคามาหนุ่มมันมีชื่อ
โอ้โอ้โอ้
ใช่ใช่ใช่
ไหวแค่นี้สบาย
ออกหมอเขาจะได้เหรอออกหมอจะได้เหรอออกหมอ
แล้วอีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ
จะได้นะ
นี่ไงสองคนเลยอ๋ออีกคนนึง
ไม่หมายถึงผู้หญิง
ผู้หญิงอีกคนนึง
คนขาวนี่คือ
เฮ้ยกูวางไว้ตรงนี้นี่
แล้วม้าอยู่ไหน
อย่าบอกนะ
ม้าหายไปไหนอ่ะ ม้าอยู่ไปแล้ว
อย่าอุ้ย เจ้ ว่าไหน
มาเด้งศพหน่อยมาเด้งศพหน่อย เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคโอเค มาเหลือกี่นาที
9ลูก
ฮะ
9
อีกคนนึงเหลือ9 นาทีอ่ะ
เอาไว้เหลือ5เหลือ5แล้วขึ้นเลยแต่ว่าทัน9 นาทีทัน
ไปเร็วไป
มาเร็วไอ้โมจิ
หลับแคสนะที
โมจิงั้นกูต้องทิ้งก็ตรงนี้ก่อนแล้วตั้งกันอะเร็ว
โมจิ
ทิ้งน้องไปก่อนก็ได้มั้ง
ไม่ได้
มาเร็วมา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มาเหลือ9 นาที
คือ รถขับปูคว่ำอะครับขอบอเจ็ต
ไปโรงพยาบาลซ้ายไปโรงพยาบาลซ้ายไม่ต้องไปที่มาร์คไปโรงพยาบาลบนไปโรงพยาบาลบน
โรงพยาบาลบนไหนต้องมาให้หนูชี้ดูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ไม่ได้มัน mark ไม่ได้เอา mark ออกให้ผมที
ที่ไหนนะครับปู รถ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลยไปเลยไปเลย
ใช่
เร็ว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 9 นาทีเร็วแข่งกับเวลาแล้ว
ทำอีโมดเมนูได้ไหม
19ค่ะ19 19
เผลอ
เอาได้ยินว่า9
ว่ามันทำได้
ว่า19
ต้องชน
โอ้โหภาษา
ไม่ เปลี่ยนจากคณะหมอเป็นตลกดีกว่า
ไม่ได้อะ
หัวจะปวด
หนูจอดตรงนี้ไม่ได้
คณะหมอหรือสามชาวะเนี่ย
หนูจอดทอตรงนี้ไม่เป็น หนูจอด
ถนนไปเลยจอดกลางถนนไปเลย จอดกลางถนนไปเลย
เพราะสายค่อยๆค่อยๆต่ำเอสย้ำๆเอสย้ำๆเอสย้ำ
กดเลข5ด้วยกดเลข5กดเลข5กดเลข5
ทำไมไม่เอาคอน้ำมา
จะรอก็มันอยู่มันบอกกันมันไม่ก็ออก
ชะลอชะลอชะลอ โอเคเอสย้ำๆเอสย้ำ
ๆโหลว่าไงตูตีน้องเลิฟ โรงพยาบาลบนแป๊บนึงนะ
อันนี้เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย
คุยกับพี่ซิดไปก่อนบอกพี่ซิดเอาตังค์ให้ก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยให้ตังค์คืนพี่ซิด
เฮ้ยหนูขับฮอนี้ไม่เป็นหนูจอดฮอนี้ไม่เป็นฮัลโหล
ได้ครับ
หามุมดีๆเลือกเลยจอดตรงไหน
ถนนจอดกลางถนนไปเลยจอดกลางถนนจอดกลางถนนจอดกลางถนนจอดกลาง มันไม่มีลานจอดฮอแถวนี้ไม่มีลานจอดฮอ เฮ้ยเร็วแรงแรงแรงไปแรงไป
ไม่ตายไม่ตาย
เกือบ
โอ้ใจหายเลย
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอยู่อีกซอยด้วยนะลงผิดซอยด้วย
เอาไว้
เดี๋ยวน้องเอาฮอไปจอดให้ที่หน้าโรงพยาบาล
กูจะตุย
โรงพยาบาลอยู่ไหน มันออกไม่ได้ มันออกยังไง วิ่งออกมาวิ่งออกมา หาทางมาสิ มารอดแล้วมารอดแล้ว
ขออนุญาต
โอ้ยหนูร้อนเลย
พี่ครับ
มารอดแล้ว ใส่ไม่ปกตินะคะ
เออไม่รู้แก๊งจะพูดว่าอะไรเลย
เจอเตียงครับ
อ้าวสวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
โอ้ย
หมอขำอะไรอ่ะ ขำอะไรอ่ะหมอ หมอขำอะไรครับ
คุณเรา คุณขาวลูกสาวคุณ
หมอขำอะไรครับเนี่ยคุณหมอ
หน้าโรงพยาบาลนะ
ทำมนุษย์ดิหมอ
ขอกินข้าวก่อนจะตุย โอเค
อย่าขำสิ
เมื่อกี้แล้วข้าว จะตุยนะขับฮออยู่แล้วก็จะตุยแล้วก็แบบต้องขับฮอไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็คือ ตุยทีละคนทีละคนทีละคน
ใจเย็นๆค่อยๆพูดอย่าเย็น
แป๊บนึง โอ้ยจะขาดใจตาย
คือแบบตอนแรกกะจะโชว์เด้เลยคือ ลืมไปว่าแบบเม็ดคิดอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นิ้วมือ
โอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์จอดเท่แล้วกระโดดลงไปเก็บปุ๊บแล้วกระโดดขึ้นอ่ะ โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ
แล้วหนูกระโดดอ่ะ เลยไม่โดดให้หนูดีๆวะ
ยังไม่บอกให้โดดเลยมาไห
หนูได้ยินบอกว่าโดดเลยโดดเลย
แล้วคือแบบโดดแบบท่าแบบโอ้สวยมากเลยโดดแบบโดดน้ำอ่ะ
แล้วหัวหนูทิ่มลงพื้นอ่ะ
ไม่ไหวแล้วน้ำตาไหลโอ้
เหมือนมีคนขออีกรอบ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แล้วอีกรอบ
ก็นึกว่าจะเอา
ปอดขยับตายแล้ว
มา
ไม่ โหมันไกลขนาดนี้จะเอารถมา
ปอดโยก
ก็ไม่ดูเลยว่ารถ
เอาตรงๆนะถ้าเอารถมา ช่วยพี่คนนี้ไม่ทันแน่
ๆเออช่วยไม่ได้นะถ้าเอารถมาเนี่ยรถมาถ้ารถมาคือต้องเอาให้รถตกเขาอะ แล้วคือระหว่างรถตกเขาต้องมีคนลงแล้วก็โดดลงไปกิ้งตายกลางเขาอะ
เอานะ ถือว่าช่วยได้สำเร็จแล้ว
ไม่จริงแล้วคือมีผอ.เขาติดต่อผมมาเขาบอกว่าเขาจะสอบหมอชุดนี้
อ๋อเป็นบททดสอบ
ใช่ถูกต้องครับหมอเวทติดต่อผมมา
โอ้
ทุบพี่เวทสักทีได้ไหม
ไม่จริงจริงก็เหี้ยแล้วสิรัก ดูสภาพหมอแล้วหัวเราะขนาดนี้
พี่ชายหาย
ไม่ หายแล้วแต่กูหลุดอยู่
แล้วขากลับกับนายฮอเหรอ
ขาครับผมมาครับพอ
หนูขับนะ
อีกแล้วเหรอ
หนูขับ
จอดไม่ได้อยู่เลยจะขับอีกแล้ว
พี่จอดให้สวยแล้ว
ผมติดไปลงในเมืองได้ไหมผม
นี่จองคนขับก่อนเลย
ลูกสาวเดี๋ยวฟ้าไปเบิกรถตรงนู้นนะ
โอเคฮะ
ครับเก่งมาก
เจอกันในเมืองนะ
ไว้เจอกันครับ
สองคน
เจอกันทุกคน
เดี๋ยวโทรหาก็ได้ครับ
โคตรคอนเทนต์เลย
เป็นไงน้องจอดสวยไหม
เมื่อกี้บุมคนเห็นทุกอย่างคือคอนเทนต์จัดเลยอ่ะ คือแบบโดดทีละคนทีละคนทีละคน
ไม่คือแบบอยากจะพูดนะแบบเมื่อกี้เอาตอนนี้เราอยู่กัน3คนพูดได้แล้วคือกูโคตรงงเลยพี่เอเจวิ่งเลยศพ3รอบถามว่าศพอยู่ไหนจิ๊บหายไม่บอกให้ชุบกูเดี๋ยวกูอุ้มเอง
ไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ไหวแล้ว
ฟ้าใสจะไม่ขับชนเขาใช่ไหม
ไม่ชนไม่ชน
ไม่เขาลูกนี้แม่งคอนเทนต์ทุกรอบเลย
เฮียเราจะได้กลับไหมเนี่ย ลมแม่งโคตรแรงเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ โอ้
อ้าวหนูไม่ไหวเลย
พอไม่ได้มันตีกัน เฮ้ยใจเย็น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  เจ้าคอนเทนต์ทุกรอบเลยอ่ะ
ไม่เอาคอนเทนต์ที่จริงจังอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เรื่อยๆวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาอยู่ไหน
มาสายมาสาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยไม่น่ารอด
แม่งเลย
เสียงชัดเลยอะเมื่อกี้
ส่งกระเด็นมายังประตูเลย
เรียบร้อย
ดีกว่าสี่ครับ
หนูจอดฮอใหญ่ไม่เป็นซาโหล
ผู้ใดขับยอมรับกันซะดีๆ ใครขับยอม
อย่างนี้
โอ้ขอบคุณครับใส่บินเลย
แบบว่าศพกระเด็น
เอ้าเขาเพีย
หน้าประตูเลยอ่ะ
ก็นึกว่าหมอใหม่
ไม่ใช่
โอ้แล้วแบบฟาดคอ
โอ้โหแล้วเข็นได้ด้วยเข็นได้ด้วย
ขับฮอนี้ไม่เป็น
นี่ด้วยโอ้โห ชอบเลย
เฮ้ย
พี่โรนื่นเขาตายแล้วนะตายหรือเปล่า
โอ้ชนทีกระเด็น
เราจะเข้ายังไงวะเนี่ย
เข้ายาก
ติดแล้ว
มันเก็บไม่ได้
จะเข้ายังไง
มันพังแล้วไงเก็บไม่ได้แล้ว
ไม่พังแล้วถ้าชิปอีก็เก็บได้นะ
ผมมีสองลำเองฟ้าใส
ก็หนูพยายามจอดแล้ว
พี่เอเจลองเก็บดิ ลองเก็บ
เออแล้วคราวนี้เบิกรถไม่ได้อีก
ลองเก็บ
ชนออกไปข้างนอก
เก็บไม่ได้ถ้ามันเป็นซากฮอแบบเนี้ยต้องปล่อยไว้งี้ มันเก็บไม่ได้แล้วถ้าเป็นซากฮออ่ะต้องปล่อยไว้งี้
อ้าวแล้วใคร
หนูจอดฮอน้ำเป็นแต่หนูจอดฮอบกไม่เป็นอ่ะมันใหญ่อะมันเล็งไม่ถูกอ่ะ
เพื่อนไอ้หนุ่มมา
ว่าไงหนุ่มหลับ
โอ้ย